สอบถามอาจารย์ครับ หุ้นโรงพยาบาลบางตัวอัตราปันผลอยู่ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มีรายได้และอัตรากำไรค่อนข้างสม่ำเสมอมาตลอด พี อี สิบห้าถึงยี่สิบ เท่า เราสามารถมองเป็นหุ้นปันผลนี่ถือไปยาวๆได้ไหมครับวงเล็บไม่ค่อยได้ยินคนถือหุ้นโรงพยาบาลเป็นหุ้นปันผล
พี่ตอบเลยนะครับว่าได้ไม่ค่อยมีคนพูดถึงหุ้นโรงพยาบาลหุ้นปันผลเนี่ยไม่แปลกเลยเบิร์ตเหตุผลเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนนะ พี อี ของหุ้นโรงพยาบาลอ่ะมันสูงกว่านี้ครับเมื่อก่อนนะโรงพยาบาลนะเบิร์ตมันจะมีปันผลนะสัก สองเปอร์เซ็นต์ ใครมันจะไปถือหุ้นโรงพยาบาลเก็บเอาปันผลละเบิร์ตแต่เดี๋ยวนี้ พี อี ของหุ้นโรงพยาบาลอ่ะมันลงมาเหลืออย่างที่น้องพูดเลยว่า สิบห้าถึงยี่สิบ เท่าเมื่อก่อนเนี่ยโรงพยาบาลธรรมดาธรรมดาเนี่ย พี อี ก็ ยี่สิบ แล้วอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอ่ะเบิร์ตเมื่อก่อน range เป็นแบบนี้นะยี่สิบนี่คือแบบต้องแย่มากๆแล้วอ่ะเบิร์ตยี่สิบห้านี่คือกลางๆแล้วแล้วก็สามสิบตอนนี้มันสิบห้า
อืม
สิบต้นๆก็มีนะเบิร์ตยี่สิบห้านี่คือแบบ rare มากเหมือนจะมีแค่ผู้นำไม่กี่โรงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ
อืม
พี อี ยังยี่สิบห้าเท่าอยู่นอกนั้นเขาก็ต่ำกว่ายี่สิบกันหมดแหละพอ พี อี มันต่ำเนี่ยแน่นอนว่าปันผลมันก็เลยดูเหมือนสูงขึ้นเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้